สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะที่อยู่ต่างแดนนะคะ ไปทำงานทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ฤกษ์ดีของลูกค้าแล้วก็ฤกษ์ดีของอู่หรรษาอีกวันหนึ่งนะคะ ลูกค้าเดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะคันนี้เป็นรุ่นนะคะฮีโน่หัวเมกาตอนเดียวค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Jo เจ็ด อี ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยนะ เครื่อง สองร้อยสิบห้า สูบ common rail เทอร์โบนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ สีของตัวรถค่ะ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ชุดแต่งก็มีตามภาพที่เห็นนะคะ สเปคอู่เลยค่ะ คันนี้เนาะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลของคันนี้กันบ้างนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีน้ำเงินแก้วคันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวพาดูการเก็บงานภายในหัวเก๋งเนาะ ตัวนี้ค่ะเบาะเป็นแดงกลางขอบดำนะคะ ตะเข็บเหลืองค่ะลูกค้านวมพวงมาลัยนะคะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยเป็นหนังแก้วสีชมพูนะคะ คันนี้หัวเกียร์นะคะ มาจากนอกเลยเนาะ อ่า ตามนี้เลยค่ะ คันโยกคันชักดำของคันนี้นะคะพ่นแกนให้เป็นสีแดงค่ะลูกค้า อ่า ประตูนะคะ ขัดเงานะคะ ลงแว็กให้เรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมเดินทางนะคะ กลับไปใช้งานที่จังหวัดลูกค้าเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวดูสเปคกระบะกันบ้างนะคะ คันนี้ค่ะ อ่า กระบะของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ เสาแปดสิบระแนงสองไม้ค่ะ ลูกค้า ส่วนตัวฝาข้างนะคะ ความสูงก็อยู่ที่ ห้าสิบเซนนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันนะคะ สีสวยมากค่ะ ลายของลายทางอู่นะคะ จะเป็นลายเพชรนะคะ แล้วก็เล่นลายแถบกลางฝาข้างเป็นลายนี้ให้นะคะ อ่า ตัดกับสีรถนะคะ ใส่สีรถคันไหนลายนี้นะคะ รถจะดูเด่นทุกคันเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยนะคะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมนะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ การเดินท่อนะคะ ของทางอู่จะใส่เป็นเอสเลทไทเทค่ะ ปลายสี่นิ้วออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ลูกค้านะคะ ใส่ท่อพักด้วยเนาะ อ่า คัสซีไทยสวยมาก หน้าใหญ่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ คันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วอยากรับเหมือนคันนี้ หรือรุ่นอื่นๆที่อยากรับกลับไปไว้ใช้งานก็อย่าลืมแวะมาดูรถได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ สวยงามเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆคันกันเลย อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาคือข้อขนข้าวนะคันนี้ไม่ให้ใส่นะให้พับเก็บไว้เนาะ หลังกระบะการ์ตูนข้างหลังค่ะลายสไปเดอร์แมนนะคะ สวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งนะคะแต่งสเปคอู่จะประมาณนี้เลยค่ะลูกค้าชุดแต่งนะคะ คันนี้เป็น เจ็ด อี ตอนเดียวคัสซีไทยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะลูกค้าถ้าใครชอบรุ่นนี้อยากรับกลับไปไว้ใช้งานเหมือนคันนี้ก็แวะมาจับจองกันได้มาอุดหนุนกันได้นะคะที่อู่หรรษาค่ะสำหรับรถคันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะจะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยนะคะจังหวัดมหาสารคามค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะที่ได้เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่นะคะวันนี้ก็มารับน้องกลับไปไว้ดูแลไปไว้ใช้งานต่อนะคะขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะคิดและหวังสิ่งไหนนะคะก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างค่ะวันนี้ก็พามาชมรุ่นนี้นะคะมีอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะที่ทางอู่ทำขึ้นแล้วก็เป็นหัวลากคัสซีอีกมากมายเลยถ้าท่านไหนมองหารถดัมไว้ไปใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะที่อู่หรรษาค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ค่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ